คงไม่ต้องย้อนไปไกลล่าสุดคุณผู้ชมครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านบอกเลยนะฮะหนึ่งเตรียมที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่มอีกสองคนสองคนที่ว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการไปเรียกรับเงิน ภายในวันศุกร์นี้จะขออนุมัติศาลแล้วแล้วเขาบอกว่าเป็นตัวการที่ตำรวจต้องการตัวมากแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญในคดีแต่ขออุบไว้ก่อนอันนี้ประเด็นแรกนะ ประเด็นถัดมา กรณีของคุณพิมพ์ณัฐฐาซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสสจังหวัดอุตรดิตถ์พรรครวมไทยสร้างชาติจะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติม ฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์ด้วย เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะคุณพิมพ์ณัฐฐาเพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานเขตตรวจราชการที่สิบเอ็ดของรองนายกรัฐมนตรีพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา แล้วพอตำรวจไปบุกจับปั๊บก็เพิ่งมีคำสั่งยกเลิกไปลองฟังประเด็นนี้ดูก่อนเสียงของบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะฮะ
ส่วนของคุณตูนที่เป็นเมียอ่ะเป็นเลขาคุณเจ๋ง เดิมทีเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นข้าราชการ แต่ในวันที่ท่านไปจับเป็นข้าราชเป็น
เจ้าหน้าที่
ข้า เจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ของรัฐ
อ่าตรงนี้จะมี
เจ้าพนักงาน
อ่าจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มไหม
ก็ต้องเปลี่ยนเป็น ผมดูว่าที่คุยกันเบื้องต้นแล้วก็คงต้องแจ้งข้อหาเป็นเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานนะ
อืมแจ้งเพิ่ม
เพิ่ม คราวนี้มาอยู่เส้นเดียวกับ
คุณ
คุณจอจาน
อ่า ในส่วน
นี่เท่ากับว่าความคืบหน้าทางคดีเตรียมออกหมายจับเพิ่มไม่น้อยกว่าสองคนและแจ้งข้อหาคุณพิมพ์ณัฐฐาเพิ่มฐานเป็นเจ้าพนักงาน นี่ประเด็นแรกประเด็นถัดมาที่ถูกวิจารณ์กันขลมเลยเก๋คุณผู้ชมครับเรื่องของคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีบอกเอาระดับพันตำรวจเอกมาบุกจับเจ๋งดอกจิกกับคุณตูนพิมพ์ณัฐฐาที่ทำเนียบรัฐบาลเอายศแค่พันตำรวจเอกมาจับนี่มันไม่ให้เกียรติกันเลย
ค่ะ อืม โอ้โหเอาจริงๆนะคือทางด้านของบิ๊กเต่าเองยืนยันว่าทำตามกฎหมายตำรวจทุกคนมีอำนาจตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญสามารถจับจับกุมได้เท่าเทียมกันเป็นการกระจายการปฏิบัติงานตามหน้าที่และตามขั้นตอนซึ่งก็จะต้องมีการจับกุมนายศรีสุวรรณที่เป็นตัวการใหญ่สุดก่อน
อืม
จากนั้นก็ต้องไปจับกุมบุคคลที่เหลือซึ่งเมื่อจับศรีสุวรรณแล้วตำรวจก็ประสานไปยังผู้ใหญ่ในทำเนียบเพื่อขอเข้าจับกุมอย่างเงียบๆประสานแล้วไม่ได้เป็นการไม่ให้เกียรติสถานที่ตำรวจทุกนายมีศักดิ์ศรีมีความเป็นมนุษย์เท่ากัน
อ๋อประสาทแล้ว อืม
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับยศแต่ขึ้นอยู่กับกฎหมาย ขอละขอให้คุณพีรพันธ์นะรีบส่งหนังสือยกเลิกการแต่งตั้งเจ๋งดอกจิกดีกว่าไหม
เออ
เออไปทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองตามตามเรื่องของกระบวนการที่เป็นคนทำดีกว่าไหมมันคิดอะไรเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องยศเรื่องตำแหน่ง
ครับ เออ
ตำรวจ แต่ท่านประทวนในสิบพลตำรวจเนี่ยหรือแม้กระทั่ง ยันผบตรเนี่ย มันก็ถือกฎหมายอันเดียวกันก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับมีอำนาจหน้าที่ในการจับคุณไม่จับคุณก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับทุกคนถือเหมือนกันทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันนะครับไม่ต้องมาพูดว่าพันเอก พลตรีผมกับชั้นประทวนผมก็มีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่าเขาเขาไปด้วยกันก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกัน นะครับไม่ไม่ต้องไปพูดแล้วก็ขอนำเรียนท่านนะครับ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับยศ นะครับมันอยู่กับเรื่องกฎหมายที่ที่เขากำหนดความเป็นตัวตนนะครับก็นำเรียนท่านนะครับไม่ได้ ไม่ได้ไม่ให้เกียรติสถานที่ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับตำรวจนะ
เอออันนี้คือผมก็เข้าใจมาตลอดนะตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่จนกระทั่งมาทำงานวันนี้ว่าเข้าใจมาตลอดว่าตำรวจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจหรือสิบตำรวจตรีซึ่งยศเล็กที่สุดเนี่ยจริงๆเขาก็มีอำนาจจับกุมคนกระทำความผิดไงนี่เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ๋อถ้าเป็น
อืม จ้ะ ใช่ ระดับใหญ่หน่อย
ระดับ ต้องใช้ใช้ยศสูงกว่าพันตำรวจเอกเออเพิ่งรู้อันนี้เพิ่งรู้
ยศใหญ่ โอ้โหงี้ถ้าใหญ่ไประดับรัฐมนตรีเราไม่ต้องใช้ผบตรเลยเลย
มัน คือมันก็อาจจะสะท้อนทัศนคติ ของคนบางคนอ่ะพูดแค่นี้ก็แล้วกันแต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับเรื่องนี้บิ๊กเต่าแกออกมาเคลียร์หมดทุกประเด็นส่วน หลักฐานที่มันทยอยออกมาเรื่อยๆเลยเรื่องคลิปเสียงอย่างนี้การพูดคุยกันคุณติ๋ม คุณนายของอธิบดีเนี่ยโอ้โหท่านเก็บหลักฐานไว้หมดเลยแล้วล่าสุดนะเก๋คุณผู้ชมครับเราได้หลักฐานเพิ่มเติมที่เป็นเสียงสนทนา
อืม
ระหว่างคุณติ๋มคุณนายอธิบดีพูดคุยกับเลขาต่อเต่าท่านหนึ่งก็แล้วกันหลักใหญ่ใจความสรุปแบบนี้ง่ายๆก่อนไปฟังนะ คือเลขาต่อเต่าบอกหนูก็เครียดแทนนะพี่ติ๋มเรื่องเนี่ยจะจ่ายชงจ่ายช้าแบบเนี้ยจริงๆหนูก็เห็นใจแต่หนูนะก็ไม่รู้จะทำยังไง คุณติ๋มก็เลยตอบกลับมาคือเอาอย่างนี้เดี๋ยววันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปหาแล้วกันเข้าไปหาพี่สอสาราก็แล้วกันแล้วก็ เลขาต่อเต่าตอบกลับมาบอกเอางี้คือถ้าถ้าเร่งหน่อยก็ดีไม่อยากให้เรื่องมันไปถึงในสภาพี่ก็นี่ก็พยายามเบรกไว้ตลอดนะแล้วก็ คุณสอสาราเนี่ยก็รับปากกับท่านอธิบดีโจเอาไว้ก็เลยพยายามจะช่วยเบรกเบรกกันพรุ่งนี้พี่ติ๋มเข้ามาเลยใช่ไหม คุณนายติ๋มก็บอกใช่ค่ะก่อนเที่ยงก็แล้วกันนะอ้าวคุณผู้ชมครับแล้วที่พูดถึงบอกว่า ระหว่างนี้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเลขาต่อเต่าบอกเดี๋ยวหนูจะให้แกถอนหมายข่าวที่แจ้งนักข่าวไปก่อนก็แล้วกันเพราะเดี๋ยวมันดังแล้วเดี๋ยวมันจะบานปลายคุมกันไม่อยู่ลองไปฟังดูฮะการพูดคุยกันระหว่างคุณนายอธิบดีกับเลขาต่อเต่า
ตอนนี้หนูยังไม่ได้กล้าคุยกับพี่ติ๋มนะหนูก็เลยถามพี่ติ๋มก่อนว่าพี่ติ๋มอะจะเอายังไงดีคะ
ก็ตามที่พี่คุยไลน์นั่นแหละหนู
อืมหนูก็หนูก็เครียดแทนนะพี่ติ๋มหนูก็เห็นใจกันแหละแต่หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าทีเนี้ยพี่ติ๋มต้องแน่นอนนะว่าพรุ่งนี้หนูจะลองถามแกให้แกว่าแกเอาไงแน่นอน
แน่อยู่แล้วเพราะว่า
พรุ่งนี้พี่ติ๋มจะไปกี่โมงคะ
พี่ว่าจะน่าประมาณเที่ยงหรือก่อนเที่ยงนี่แหละเพราะว่าพี่จะออกจากลพบุรี
อืมหนูยังไม่รู้ว่าแกยอมก่อนนะแต่เดี๋ยวหนูลองถามให้เพราะว่าหนูไม่อยากให้มีปัญหากันเพราะว่าเข้าไปในนั้นคุณติ๋มก็ต้องเป็นคนซักอยู่ดี เข้าไปในสภาก็ต้องซักอยู่ดีก็จะมองหน้ากันไม่ติด
อืม
อืม ไม่อยากให้มันไปถึงขนาดในสภาที่พยายามเบรกไว้ไม่ให้ถึงในสภาตลอดอะเพราะว่าคุณติ๋มเขารับปากกับพี่โตแล้วเขาก็เลยไม่อยากซักเข้าไปให้ในสภาไง
อืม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 
พี่ติ๋มพรุ่งนี้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอางี้นะหนูตกลงกับพี่ติ๋มก่อนว่าพรุ่งนี้พี่ติ๋มจะไปให้เขาพรุ่งนี้
ค่ะ
ก่อนก่อนเที่ยงแล้วกันเนาะอย่างนี้เนาะ
ได้จ้ะ
แล้วก็ที่เหลือไปในวันอาทิตย์อย่างนี้เลยแต่ว่าหนูยังไม่รู้นะว่าแกว่าไงเดี๋ยวหนูจะส่งสัญญาณให้พี่ติ๋มนะคะ
ได้จ้ะ อืมถ้าเขาไม่ว่ายังไงหนูว่ายังไงจะให้พี่โทรหาเขาก็ได้ ก่อนไปอ่ะก่อนเข้าบ้านอ่ะพี่จะโทรหาว่าเขาอยู่ไหมเวลาไหนยังไง
ตอนนี้หนูหนูจะให้แกถอดหมายข่าวให้ออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวดังแล้วมันจะเป็นอะไรหนูจะลองแสกไกลเกลี่ยแกก่อนเดี๋ยวมันจะติดยาก
ได้
โอ้โห คือเนี่ยเสียงชัดนะ
อืม
เรื่องของมีการต่อรองกับทางฝั่งของคุณนายอธิบดี คือเจ๊ติ๋มของเราเนี่ยแหละ
ครับ
หลายคนเรียกเจ๊ติ๋มแล้วนะ แล้วเอาจริงๆฝั่งเสียงเลขาตอเนี่ยค่อนข้างจะชัด
อืม
เรื่องของจำนวนเงินห้าแสนพอมีคลิปเสียงที่พูดถึงเรื่องจำนวนเงินพรุ่งนี้ห้าแสนวันอาทิตย์เจ๊ติ๋มใส่ไปอีกแปดแสนสี่ถูกไหมคะ
ฮะ
ปลายสายตอบสั้นๆว่าจะ หลังจากจะแล้วคุณผู้ชมไม่ใช่จะเฉยๆสิมันมีสลิปการโอน